โลกกับดาวพฤหัสบดีแทบจะไม่มีความคล้ายคลึงกันเลย ดาวเคราะห์ของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กน่ารักที่มีต้นไม้และหมีแพนด้าตัวกลม ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวก๊าซน่ากลัวขนาดยักษ์ที่มีพายุเฮอริเคนรุนแรงซึ่งไม่เคยเบาลงเลย และถ้าคุณตกลงมายังดาวดวงนี้ คุณอาจจะไปถึงมันได้อย่างรวดเร็ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากโลกของเรามีขนาดเท่ากับพ่อของระบบสุริยะของเราล่ะ โอ้โหมันจะต้องสนุกแน่ๆเลย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่มาก จนผมพนันได้เลยว่าคุณไม่สามารถจินตนาการขนาดของมันได้เลยล่ะ มันมีรัศมีที่ใหญ่ประมาณ 11 เท่าของรัศมีโลก และมีมวลมากกว่าประมาณ 316 เท่า ดังนั้นหากต้องการเปลี่ยนโลกให้เป็นดาวพฤหัสบดีอีกดวงหนึ่ง เราจะต้องเพิ่มรัศมีขึ้น 11 เท่า ถ้าความหนาแน่นของดาวเคราะห์ยังคงเท่าเดิม มวลของโลกใหม่ของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก จริงๆ แล้วมันก็น่าจะมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีถึง 4 เท่า และแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะไม่เป็นไปอย่างราบรื่น สิ่งแรกที่เราจะสังเกตได้ทันทีก็คือ ไม่ใช่ขนาด แรงโน้มถ่วงต่างหาก มันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 11 เท่าเมื่อเทียบกับโลกเก่า นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า จริงๆ แล้วเราสามารถอยู่รอดได้บนดาวเคราะห์ที่มีแรงโน้มถ่วงมากกว่า แต่จะต้องแข็งแรงน้อยกว่า 5 เท่าของแรงโน้มถ่วงที่เรามีตอนนี้ สมมุติว่าเราเป็นคนบ้าระห่ำพร้อมที่จะท้าทายธรรมชาติเสมอ ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ก็นะ ไม่น่าปรีดาสักเท่าไหร่ หลังจากก้าวแต่ละก้าวคุณจะต้องนั่งบนม้านั่งและหยุดพักราวกับว่าคุณเพิ่งวิ่งมาราธอนมา ใช่แล้ว มันยากที่จะเดินมากๆ โอ้โหและขอให้โชคดีกับการลุกขึ้นในภายหลังล่ะ ในการเคลื่อนที่ไปรอบๆดาวเคราะห์ดวงนี้ เราจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมากๆ จะไม่มีปัญหาเรื่องอาหารขยะอีกต่อไป เพราะคุณต้องเป็นนักยกน้ำหนักที่แข็งแรงเพียงพอเพื่อที่จะไปที่ตู้เย็น แรงโน้มถ่วงไม่เพียงแค่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหว แต่ยังรวมถึงขนาดของทุกสิ่งด้วย คุณรู้ไหมว่านักบินอวกาศหลายคนสูงขึ้นได้เนื่องจากสภาวะไร้น้ำหนักในอวกาศ และถ้าคุณกังวลว่าตัวจะเตี้ย นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาสำหรับคุณ ในทางกลับกัน แรงโน้มถ่วงที่แข็งแรงจะทำให้เราทุกคนเตี้ยลง สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเฉพาะกับมนุษย์เท่านั้น แต่รวมถึงทุกสิ่งบนโลกของเราด้วย ต้นไม้จะเล็กมาก เพื่อที่จะเติบโตสูงขึ้น พวกมันจะต้องพาน้ำจากรากไปสู่กิ่งก้าน ซึ่งมันทำไม่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วงเช่นนี้ พวกมันทั้งหมดจะกลายเป็นพุ่มไม้เล็กๆ นอกจากนี้จะไม่มีภูเขาอีกต่อไป แม้แต่ภูเขาที่ใหญ่ที่สุดก็จะกลายเป็นภูเขาที่เล็กมาก แต่อย่างน้อยตอนนี้ทุกคนก็สามารถพิชิตเอเวอเรสต์ได้แล้ว นอกจากนี้ยังเกิดผลกับสัตว์ด้วย สัตว์เลี้ยงของเราจะพัฒนาเป็นคอกี้ตัวเตี้ยอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะสามารถเดินได้ โอ้โหและบอกลานกไปได้เลย และถ้าคุณคิดว่ายังลำบากไม่พอ ผมขอเพิ่มให้อีกอย่าง มันหายใจลำบากมาก ความกดอากาศจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก นั่นเป็นเพราะโลกเริ่มดึงอากาศเข้าหาตัวเองด้วยแรงมหาศาล คุณจะรู้สึกถึงน้ำหนักของมันบนไหล่ของคุณอย่างแท้จริง จำที่ผมพูดเกี่ยวกับการหยุดพักหลังจากแต่ละก้าวได้ไหม ลองจินตนาการว่าคุณจะต้องหายใจผ่านหมอนสิ ใช่แล้ว และนั่นยังไม่หมดนะ ความกดอากาศมีบทบาทสำคัญในการกระทำของโมเลกุลน้ำ น้ำจะเดือดและกลายเป็นน้ำแข็งได้ยากขึ้นมาก ภูเขาน้ำแข็งส่วนใหญ่จะละลาย และเป็นไปได้ว่าเราจะไม่มีเมฆอีกต่อไปเช่นกัน ไอน้ำทั้งหมดจะตกลงมาบนเราในรูปแบบฝนตกหนัก เราคงโชคดีหากน้ำไม่ท่วมในทันทีน่ะนะ แต่น่าแปลกที่ยังมีข้อดีอยู่บ้าง อย่างเช่น ทุกสิ่งรอบตัวเราจะกว้างขวางขึ้นมากเลย สมมุติว่าเราไม่ได้ถูกน้ำท่วม มันจะมีพื้นที่รกร้างมากมายบนโลกใบนี้ บางทีราคาที่ดินอาจจะตกลงก็ได้นะ แต่พื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจเหล่านี้น่าจะมีแนวโน้มถูกปล่อยให้ไม่มีการสำรวจ เนื่องจากเราไม่สามารถเดินทางข้ามทะเลและมหาสมุทรได้ ไม่เพียงแค่การเคลื่อนที่ข้ามน้ำนั้นยากยิ่งน่าเหลือเชื่อ แต่ยังเป็นเพราะแหล่งน้ำทั้งหมดบนโลกนี้จะใหญ่ขึ้น10 เท่า ความคิดที่ว่าหลงทางในมหาสมุทรนั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่ลองนึกดูว่าถ้ามันลึกและใหญ่กว่า10 เท่าล่ะโอ้โห ดังนั้นไม่มีการเดินเรืออีกต่อไป และลืมเกี่ยวกับการบินโดยเครื่องบินหรือไปเยือนอวกาศได้เลย แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ถ้าโลกมีขนาดเท่าดาวพฤหัส เราคงมีภูเขาไฟปะทุอยู่ทุกที่ เนื่องจากมวลที่เพิ่มขึ้น โลกจะไม่เสถียรอย่างมาก ภูเขาไฟที่ดับแล้วทั้งหมดจะกลับมาปะทุอีกครั้ง และจะมีลาวาและก๊าซพิษอยู่ทุกหนทุกแห่ง ในปี 1883 มีการปะทุที่สร้างหายนะทำลายล้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นั่นคือการปะทุของภูเขาไฟกรากาตัว มันเกิดขึ้นบนเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง แต่ผู้คนทั่วโลกสามารถสัมผัสได้ถึงผลที่ตามมา การปะทุทำลายเกาะ ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิจำนวนมาก และกลุ่มเมฆก๊าซพิษแผ่กระจายออกไปในระยะทางหลายกิโลเมตร ทีนี้ลองจินตนาการถึงสิ่งนี้แต่แย่กว่านั้น10 เท่าดู นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนโลกขนาดเท่าดาวพฤหัสบดีของเรา มันอาจจะคล้ายกับการล่มสลายของอุกกาบาตชิกซุลุ ซึ่งเป็นอุกกาบาตที่กวาดล้างไดโนเสาร์ไปจากพื้นโลก จากนั้นก๊าซพิษก็แพร่กระจายไปทั่วโลก ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก โอ้แล้วเราก็จะสูญเสียสนามแม่เหล็กไปด้วย เหมือนเป็นของแถมไงล่ะ สนามแม่เหล็กมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกมาก รอรี่บรานจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันกล่าวว่า มันช่วยปกป้องชีวิตบนโลกจากความเลวร้ายของอวกาศ ซึ่งหมายถึงการแผ่รังสีและลมสุริยะทุกประเภท มีแกนเหล็กหลอมเหลวอยู่ภายในโลกของเราซึ่งมีหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็ก หากความดันบนแกนกลางนี้เพิ่มขึ้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วง มันจะสามารถแข็งตัวได้ และด้วยเหตุนี้ สนามแม่เหล็กโลกก็จะหายไป เราจะได้รับผลกระทบจากรังสีคอสมิก ซึ่งน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกใบใหม่นี้น่าจะเป็นฝันร้ายจริงๆ และอวกาศของเราล่ะ คุณคงเคยได้ยินว่า ดาวพฤหัสบดีช่วยปกป้องเราจากดาวเคราะห์น้อยด้วยแรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งของมัน นี่จะกลายเป็นงานของเรา ดาวพฤหัสบดีประสบกับการชนประมาณ 24,000 ครั้งต่อปี และตอนนี้มันจะเป็นชะตากรรมของเรา คุณจำที่ผมพูดถึงอุกกาบาตชิกสุลุปได้ไหมโศกนาฏกรรมที่คล้ายกันเกิดขึ้นกับโลกของเราทุกๆ100 ล้านปีหรือมากกว่านั้นแต่ถ้าโลกของเรามีขนาดเท่าดาวพฤหัสบดีเจ้าพวกนี้จะมาเยี่ยมเราทุกวันศุกร์นอกจากนี้เราคงต้องกล่าวว่าลาก่อนกับดวงจันทร์ดาวบริวารที่อยู่ใกล้กับเรามากเกินไปดังนั้นหากโลกมีขนาดโตขึ้นมันจะเป็นหายนะที่แท้จริง เราจะได้เห็นดวงจันทร์ถูกแยกออกจากกันบนท้องฟ้าแน่นอนว่าหลังจากนั้นเศษชิ้นส่วนเหล่านี้จะพุ่งเข้ามาหาเรามีทฤษฎีหนึ่งอ้างว่าเมื่อหลายพันล้านปีก่อนดวงจันทร์กับโลกไม่ได้อยู่คู่กันและชิ้นส่วนของมันก็รวมกันเป็นลูกบอลตอนนี้มันเหมือนกับการเฝ้าดูการสร้างตัวของมันแบบย้อนกลับและแม้ว่าดวงจันทร์จะรอดซึ่งก็ยังคงอยู่ในวงโคจรของโลกการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำก็ยังคงเป็นเรื่องที่รุนแรงผลที่ตามมาจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้แต่สึนามิอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ในทางกลับกันเราอาจจะได้ดวงจันทร์ใหม่มาเพิ่มสัก 2-3 ดวงดาวพฤหัสบดีมีดวงจันทร์มากถึง79ดวงมันเป็นภาพที่งดงามน่าดูหากเมฆก๊าซจากการปะทุของภูเขาไฟทั้งหมดไม่ได้บดบังมากนักนอกจากนี้การปรากฏตัวของดาวเคราะห์ยักษ์ดวงที่2จะมีผลกระทบอย่างมากต่อระบบสุริยะทั้งหมดแต่ไม่ต้องกังวลดาวเคราะห์ดวงอื่นจะไม่พุ่งชนเราหลายคนประเมินระยะห่างของดาวเคราะห์แต่ละดวงต่ำเกินไปแต่ถึงกระนั้นโลกใหม่จะเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงอื่นเล็กน้อยและส่งผลต่อความเร็วในการหมุนรอบตัวเองและโลกเองก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ได้ช้ากว่ามากเนื่องจากมันมีมวลมากตัวอย่างเช่น1ปีจะเท่ากับ12ปีโลกบนดาวพฤหัส แน่นอนว่าทั้งหมดนี้จะส่งผลกระทบต่อฤดูกาลและสภาพอากาศโดยทั่วไปอย่างมากดังนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้หรือเปล่าคุณกล้าที่จะถามคำถามนี้นะเนี่ยแต่ถ้าวันหนึ่งเราสามารถหา super Earth ที่อยู่อาศัยได้ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดีมันคงจะเป็นเรื่องน่าสนใจอยู่นะที่จะลองไปตรวจสอบดู